In the fast lanes, getting kinda lonely. Yeah.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนั่นเองนะครับ Boss Gamer นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับวู้ฮู้ โอเคครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ใน map The Rake นะครับ ก็ เป็นแนว Horror นะฮะ ว้าว เริ่มค่ำแล้วนะครับ อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ ตามนั้นเลย โอเค ตอนนี้คือแบบมืดมากฮะ คือให้ทุกคนเปิดไฟแสงจอให้สุดเลยนะ ผมคิดว่ามันมืดมาก อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะฮะ แบบนี้เพราะมันเอียงตัวแล้วแบบ โลกเอียงตามด้วยนะครับ โอเค อันนี้คือเครื่องปั่นไฟเรานะฮะ เคยเห็นเขาบอกว่ามีพวก ผีที่จะมาตามไล่ล่าเราด้วยนะ คล้ายๆ Predator มั้ง เอ้ย เดี๋ยว เห็น ผมเห็นตามัน อยู่นี่ไม่เป็นไรใช่ไหม โดนน้ำแล้วโดนไฟช็อตด้วยวะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ผมเห็น โอ้ย โดนอีกแล้ว เฮ้ย อยู่นี่เว้ย ผมเห็นอีกแล้วอะ เนี่ย เห็นตามันไหม ตามาเรืองแสงเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ไม่ หนีไปทางไหนดี ตรงไปเลยเลยกันนะฮะ ตรงไปเลย ตรงยาวๆครับ ไม่ไหวแล้ว โห แบบโคตรน่ากลัวมากเลยเสียงดนตรี รุนระทึกสุดๆ เฮ้ย เพื่อนอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้ขึ้นได้ครับ เป็นหอปราการ อะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมต้องรีบขึ้นแล้วฮะ หัวใจเต้นตึกตักมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว กระดูกลั่น กระดูกลั่น <laughs> โอเค โอ้ย ตกอีกแล้ว เพื่อนไม่ให้เราขึ้นอ่ะ โอเค ขึ้นเดี๋ยวไอ้เพื่อน จะบังหาประแสงอะไรล่ะ ซ่านักหรอ เดี๋ยวดันมัน ดันมัน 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 <laughs> โคตรกวนอ่ะ อันนี้กดได้ไหม กด E นะฮะ โอเค ให้สัญญาณเพื่อนนะฮะว่าเราอยู่ตรงนี้ No no อะไร แกจะผลักฉันลงเหรอ แกนี่มันร้ายจริงๆเลย โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านบนนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยพอสมควรนะฮะ น่ากวนตีนจังเลยนะมึงอุ้ย พูดอะไรออกไปวะเนี่ย เราเป็นคนใสๆน่ารักน่ารักไม่พูดคำหยาบนะฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะไม่มาหาเราเลยนะ เดี๋ยวผมจะลงไปดีกว่า หาสำรวจดูแถวนี้ก่อนนะฮะ เฮ้ย รู้สึกว่าจะอยู่ทางนู้นนะครับ เฮ้ย เสียงคนตายอ่ะเยอะเลย เฮ้ย ผมมีความรู้สึกว่า มันจะอยู่แถวนี้ เราขึ้นไปดีกว่าฮะ เอ๊ะ ไอ้นี่ ซ่านักเหรอ ซ่านักเหรอ ลงไป ลงไป ลงไปนะ แกนี่มันร้ายจริงๆเลย โอเคครับ เฮ้ย เพื่อนอยู่ตรงนั้นฮะ เขาไม่เห็นทาง โอเค มันรู้แล้ว เฮ้ย มีคนโดนตีฮะ เฮ้ย สวยละ สวยละ ผมเป็นเป้าหมายสำคัญ เฮ้ย เพื่อน เพื่อน เพื่อนเห็นอะไรไหม ไม่ เราพาเพื่อนมาตาย เพื่อนแกตาย แกตายไปซะ เออ <laughs> ตายเลยอ่ะ ไม่ เราจะตายแบบนี้นะ เอ้ย เราแค่ล้มฮะ เราไม่ได้ตายนะฮะ ตอนนี้ตายแล้ว โอ้ย ตกใจ <laughs> เมื่อกี้นี้ปั่นเพื่อนอย่างสนุกครับ ปั่นเพื่อนอย่างมัน โอเคฮะ แบบเงียบก็เงียบมากจริงนะฮะเกมนี้ อันนี้เป็นบ้าน อะไรสักอย่าง เข้าไปได้ไหม อ้าว เข้าไปได้นี่แหละ ตรงนี้ใครทำ iPad หล่นไว้ไม่ใช่นะฮะ มันคืออะไรกัน อ๋อ มันคือปืน มันคือหนังสืออะไรก็ไม่รู้ แกใช่ไหม โอเคฮะ เราจะมุ่งหน้าไปหาเครื่องปั่นไฟกันนะครับ ว่าไงเพื่อน เดี๋ยวนะ เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนอะ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟหรือว่าไฟดับนะฮะ ผมคิดว่าเราน่าจะไปปั่นไฟนะฮะ ไม่ใช่อ่ะ เครื่องปั่นไฟอยู่ทางนี้ ผมรู้สึกได้ว่าเครื่องปั่นไฟฝั่งนี้นะฮะ อ๋อ ยังได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟอยู่นะนึกว่า ไฟดับหมดแล้ว มาทางนี้ครับ เพื่อนรู้สึกว่าจะไว้ใจเรานะ ก็เลยเดินตามมา อยู่ทางนู้นฮะ แต่ว่าเราจะเดินไปหาเครื่องปั่นไฟนะฮะ เพราะมันปลอดภัยสุดแล้ว ผมรู้สึกว่า มันโดนน้ำ มันโดนไฟช็อต มันจะตัวแข็งนะฮะ โอเค ตอนนี้เราถึงแล้วนะฮะ ปลอดภัย ปลอดภัยแล้วโว้ย เฮ้ย มีปืนด้วย เฮ้ย ไม่นะเพื่อน เพื่อนจะตาย โอเคฮะ โอ้นายมีโคตรมีกล้ามเลยฉันน่ะไปเล่นฟิตเนสอ้าวหายไปละ โอ้เพื่อนวาร์ปฮะ ฉันน่ะเล่นฟิตเนสทุกวันเลยนะเพื่อน ฉันน่ะอยากเล่นด้วยจังเลย นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้ มันกำลังจะฆ่าเพื่อนเรา โอ้ยเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาเลยอะครับ ไม่นะ ไม่นะ มันอยู่งี้ฮะ มันยังตัวแข็งอยู่ รู้สึกว่ามันจะติดอยู่ด้านในนั้นฮะ ไม่ ไม่นะ เข้ามาดิวะ โอเคครับผมขอวิ่งหนีก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าเราน่าจะออกมาไกลพอสมควรแล้วนะ ว่าไงเพื่อน ทำไมเธอไม่มีผมอะ่ะ ฉันไปทำคีโมมา <laughs> ว้าวทำคีโมมาด้วยนะฮะเพื่อนเรา โอเคครับตามเขาไปดีกว่านะฮะ หัวกลมๆตัวสี่เหลี่ยม <laughs> โอเคฮะตรงนี้มีควันขึ้นด้วย น่าจะเป็นปืน ของเราหรือเปล่า อ๋อมี drop ของด้วยนะ มันทำยังไงอะ ทำอะไรอะเพื่อน เพื่อนจะตีกล่องเพื่อนตีกล่องอ๋อตีกล่องช่วย มาเขามาตีกล่องช่วย <laughs> นี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs> โอเคครับมีอะไรไหม ขอยา เอ้ยตอนนี้คือเช้าแล้วนะฮะ โอ้ก็แมปทำดีเฮ้ยนี่ไง อยู่นี่ โอ้ย แม่ อันนี้น่าจะเป็นรูมันนะฮะมันยังตีผมได้เลยเมื่อกี้ โอเคครับกิน เพิ่มเลือด ก็โอเคครับแบบนี้สนุกดีนะหลอนๆดี ก็ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายครับจุ๊บๆโหยอย่างใช้ได้ครับแบบนี้